ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมา cast เกม Roblox จริงๆคือเคยอยากจะ cast มานานแล้วนะ แต่ว่ามันมีปัญหาอะไรนิดนึงก็เลยนั่นไปอะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี วันนี้เราจะมาเล่นเกม map ที่มีชื่อว่า Dogwatching ซึ่งเป็นแฟนเกม FNAF จริงๆมันมีเอ่อสามภาคนะ แต่อันนี้มาเล่นภาคแรก ลองดูซิว่า map นี้มันจะเป็นยังไงบ้าง เราไปเริ่มกันเลย โอเค แล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้ว Oh my god Run Freddy Fazbear เนี่ย Oh my god Freddy Bonnie Chica หน้าตาไม่จาง ไม่ต่างจากเดิมเลย เดี๋ยวเราต้องไปที่ห้องกล้องวงจรปิดก่อน โอเค อย่างนี้เราก็มาถึงห้องกล้องวงจรปิดแล้ว ก็หยิบกล้อง คู่มือ โอเค เที่ยงคืน โอเค เที่ยงคืน เรามาดูว่าหุ่นตัวไหนมันจะขยับปะรู้ว่าผมจะพูดยังไงแล้ว ชิก้า บอนนี่ Freddy ยังไม่ขยับ ห้องแบ็กนี่ ไม่รู้จะอ่านไง เฮ้ย เดินไปแล้ว ติดบั๊ก ติดบั๊ก เอาติด มันเดินไปฝั่งนู้น โอเค มันไปห้องน้ำ มันบัง เสียงมันจะมาใกล้แล้ว ปิดก่อน ไม่รู้จะมาเซ็ตหยอกตอนไหน โอ้ เกือบแล้ว เขาทำไมเนี่ย ไปยัง โอเค ไปแล้ว โอเค ไม่มีอะไรแล้ว บอนนี่ก็มา แต่ไม่รู้อยู่ไหน ตอนนี้ โอ้ my god ตีหนึ่ง ฟ็อกซี่ก็จะเริ่มออกมาแล้ว ชิก้าก็ไปห้องน้ำ จะติดบั๊กอะไรอะไรขนาดนี้เนี่ย ฟ็อกซี่ก็จะเริ่มเดินแล้ว แทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มันมาอีกแล้ว ฟ็อกซี่ก็แม่งจะมาแล้วเนี่ย เอาไฟฉายไป ไม่รู้บอนนี่มาหรือเปล่าเนี่ย เห็นมันหายไปอ่ะ เขาทำไม ไปยัง เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ฟ็อกซี่มันมา มันต้องหลบอ่ะ โอเค ไปเริ่มปิดไฟฉายเริ่มปิด เริ่มปิดไฟ ต้องร้องไห้อะไรอ่ะ หรือว่า Freddy มันมาแล้ว อ๋อ มันแค่ร้องเฉยๆ <coughs> โอเค เมื่อกี้แม่งอายไปหน่อย โอ้ my god โอ้โห มันมา มันมา ตายตัว ตีสาม my god อะไร ขอโทษที่พูดคำหยาบมาทั้งคลิป แต่ว่ามันหลอนจริง โอ้ my god เกือบไปแล้ว ชิก้าเข้าไปแล้ว ฟ็อกซี่ไม่รู้อยู่ไหน โอเค ไปได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
พี่ชาย
ชาย อย่า ไป ไป ออกไป อย่าวิ่งกู ไป ยังไม่รู้จะไปทางไหนละโอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย ให้มัน ให้มันหกโมงเช้าเลยเธอขอร้อง ขอร้อง เล่นมา ทั้งเกมแล้วเนี่ย โอ้ย ฟ็อกซี่ก็จะมาอีก อย่ายุ่ง ออกไป โอเค ต้องเริ่มเกมใหม่อีก โอเค งั้นเรามาเริ่มรอบสองกัน ทีนี้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ารอบสองตายอีก เดี๋ยวก็จะเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเค ยังไม่ขยับเหมือนเดิม ผมจำได้ว่าตอนที่เล่นแรกๆ โดยที่ยังไม่ได้แคสแมปเนี้ย ชิก้าไม่ไปเดินติดบั๊กอยู่ตรงห้อง backstage เฮ้ย my god อ่านชื่อได้ไง โอ้ my god ชิก้าหายไปแล้ว เอาสรุปไปไหน What the ไม่เคยเห็นนะ หุ่นจะเดินมาแถวเนี้ย ไม่เคยเห็น โอเค ยืนนิ่งไปแล้ว ไม่มีอะไรมา ชิก้าถือว่าเป็นตัวที่รับมือน่าจะง่ายที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะติดบั๊ก บางครั้งมันอาจจะแบบ ไม่มาห้องกล้องวงจรปิดเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะไปห้องแคมสามเลยก็ได้มั้ง หน้าคัพเค้ก เอ๊ะ โอ้ my god มันเดินมาหานี่แล้ว ผมเสียทั้ง ทั้งกล้อง ต้องดูฝั่งอื่นบ้าง ชิบหายแล้ว ประตู แต่สรุปว่าถ้าแบบ เอ่อ กล้อง ถ้าแคมแบบ ไอคอนแคมมันเป็นสีเทา นั่นแปลว่ามันจะเสียสัญญาณและ จะเรียกว่าเสียสัญญาณมันก็มันจะ โอ้ my god Foxy มันก็จะหลอกมาแล้ว ดูตัวอื่น ปกติอยู่ โอเค ไม่มี บอนบอนนี่แม่งจะมาแล้ว Freddy มันอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะมีแค่ฟ็อกซี่ที่มันเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน โอเค ไปเช็คฝั่งนู้นแป๊บ โอเค ไม่มีอะไรมา ฟ็อกซี่มันออกแล้ว ยืนอยู่ที่เดิมเนาะ บอนนี่ไม่รู้ว่ามันจะเดินติดบั๊กอะไรนักหนา เฮ้ย เดินผ่านไปแล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่ Freddy ไม่มีอะไรผิดปกติ อ่า เสียงร้องไห้นี่ อีกแล้วเหรอ ไม่มีนะ What the ตั้งเดินหายไปแล้ว เปิดให้มันทำไม ฟ็อกซี่เวน ชิก้าขอร้องไปเถอะนะ จะไปยืนทำไม อะไรมากไหมแม่นาง โอ้ย ประตูก็มีอยู่ทางเนี่ยทำไมไม่ไปเลย เหมือนเราต้องปิดฝั่งของฟ็อกซี่ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ โอ้ย ยังไม่ไปเลยเนี่ย โอ้ มันมาทั้งคู่เลย เพลง It's me ปะเนี่ย เพลง It's me ปะเนี่ย ขออย่าให้ประตูเปิดเอง ไปเถอะ ไป ขอร้องล่ะ แต่มาเคาะทำไม ต้องเช็คดูฟ็อกซี่ด้วยนะ ชิก้าไปเถอะ ไป ชิว ไปยัง ไปยัง โอ๊ย เคาะไปหลายแสนครั้งแล้วนะพวก โอ้ตีห้า ตีห้ากับไอ้สองตัว หรือไม่ก็หนึ่งตัวที่อยู่ด้านนอก โอ้โห ปิดประตู ไม่ได้แอมล็อก โอเค Freddy ขอร้องละ ไปได้แล้ว เห็นไหม มันมันจะหกโมงเช้าครับ โอ้ย ปิด เคาะทำไม โอเค จะหกโมงเช้าแล้ว เพื่อน เพื่อนไปแล้วเนี่ย ปิดประตู แล้วแถมมันจะหกโมงเช้าแล้ว กลับไปที่เดิม ชิว ขอดูหน่อยซิว่าฟ็อกซี่ออกมา โอ้ my god มันจะออกมาแล้ว บอนนี่ก็เดินติดบั๊กอยู่นี่ เออ ขอ ขอปิด อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ขอไปอยู่ที่ไกลๆ Yeah! <laughs> You're too slow, my God! โอเค หุ่นทุกตัว ครบ โอ้ย เกือบจะไม่รอด เย้ ผ่านไปได้ด้วยดี ได้เงินเดือนแล้ว Yeah you win. Damn. <laughs> จบแบบสวยงามรูปแบบมีม โอเค โอเค หลังจากที่เราเล่น ภาคแรกจบไป ต่อไปภาคสอง ภาคสองอันนี้คือถ้าเล่นในคอมก็คือไม่เป็นไม่มีปัญหา แต่ปัญหาที่ผมเจอในเวอร์ชันโทรศัพท์ก็คือของของเต็มกับของในกระเป๋า คืออยากให้ทางผู้พัฒนาให้แบบเพิ่มจำนวนของไม่ใช่เพิ่มจำนวนของ เพิ่มจำนวนพื้นที่เก็บประมาณนั่นแหละ แต่ปัญหานิดนึงละมั้งไม่รู้จะพูดอย่างเงี้ยนั้นเราไปเริ่มกันเลยสำหรับภาคสองโอเค Not Freddy Fair Freddy Fazbear มีมีอ่าหุ่นมันไม่ต่างอะไรจากตัวในภาคแรกเลยไอ้อันนี้น่าแต่อืมอันนี้ก็แบบ อืม อันนี้ก็แบบ อ่า อยู่ได้ Welcome to Freddy Bear Freddy Bear เนี่ยชื่อแท้จริง คือจริงๆก็รู้แหละ เราต้องไปเอาหน้ากากเดี๋ยวครับ คือปัญหา คือปัญหาคือพอเราหยิบของปุ๊บปุ๊บของมันจะไม่ขึ้นเลย เราต้องไปที่คลังไอเทมอ่ะ คือผมต้องเลือกอะไรระหว่างการวิ่งที่เพิ่ม speed กับการใส่หน้ากากเพื่อป้องกัน ผมไปเจอ gameplay ของต่างชาติ ต่างชาติหรือไม่ก็ผู้พัฒนาแหละ ที่ที่เล่น gameplay เกมของ Dog Watcher ภาคสองอ่ะ เขาไม่ใช้วิ่ง แต่เขาใช้หน้ากาก เอ๊ะหรือว่าเขาใช้วะ ช่างมาเถอะแล้วกัน เปลี่ยน โอเค นั้นเราไปที่ห้องกล้องวงจรปิด หยิบคู่มือหยิบเวลาใส่หน้ากากเสร็จทำไมวะ แบบนี้มี flashlight แต่หุ่น animatronic ภาคนี้มันจะมาเร็วกว่าผิดปกติไหมกองเสีย กองเสีย มีใครอยู่หรือเปล่า bro ไม่มี กล้องดำ เอ๊ะหรือว่า แบบมันมืดอยู่แล้ว โอ้ยแล้วฉันจะไปกดตรงกล้องตรงนู้นทำไมเนี่ย โอ้ย มันเดินไปสองตัวแล้ว มันมายัง ว่ายัง อาจจะมีแบบเงียบหน่อยเพราะว่า รู้สึกอะไรแปลกๆไม่รู้ กับสิ่งต่างๆในตัวผม ไม่ใช่ในเกมนะ ในชีวิตจริง เฮ้ย ไปแล้ว คอมโบ หุ่นบางตัวมันยังไม่มาเลยเหรอเนี่ย โอเค ห้องสำหรับตัวที่พังก็ มันยังไม่ได้เดินไปไหน ใส่หน้ากาก โอเค นึกว่าอะไร ปะโถ ฟ็อกซี่เวได้ โอ้ และแถมเสียงเดินมันยังไม่หยุดอีก โอ้ my god bro โอเค แล้วก็มาถึงห้องอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ใช้ห้องอีกฝั่งหนึ่ง เริ่มใหม่ เมื่อกี้พูดผิดต้องขอโทษด้วย โอ้ย ต้องสลับอีกเนาะ กวนมัน Freddy เริ่มมา มันมาสองตัวเลยเหรอใช่ โอ้ my god โอ้ย ไม่มี โอ้ thank you หลาย อ๋อ อ๋อ ติดบั๊ก โอเค ผมไปเจอ gameplay ของต่างชาติคือวิธีรับมือกับไอ้ฟ็อกซี่ที่พังและฆ่าผมไปเมื่อกี้ก็คือให้กดไฟฉาย ใช่เหมือนฟนาภาคสองนี่แหละ What the hell อ๋อ นึกว่าอะไร ใส่หน้ากาก มันจะมันน่าจะไม่มาหาเราละ ถ้าเราได้ยินเสียงคือเราให้รีบใส่เลยนะ ชิก้าก็เดินมาแล้ว ต้องรับมือสองตัว ต้องรับมือสองตัว โอ้ my god โอ้ my god และตัวเองต้องมากดตรงปุ่มเบื้องหลังอีกเนาะก็สำหรับ dogwatching เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าเริ่มเล่นไม่ไหวจริงๆแล้ว หรือไม่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนน่ะ เดี๋ยว part สองผมจะมาเล่นภาคสอง night หนึ่งถึง night สองให้มันจบจบภาคสองไป กับ part สามผมก็จะเล่นภาคสามอีกด้วย งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว แล้วก็มีอะไรจะบอกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมจะปิดคลิปโดยที่ไม่ให้ทุกคนรู้ตัว